ค่ะมื้อนี้สิแกงเห็ดหูหนูค่ะ อันนี้คือเห็ดหูหนู แกงใส่ปลาทับทิมค่ะ ตัดเป็นชิ้น แล่ๆแล้วก็ตัดเป็นชิ้นค่ะ แกงเห็ดหูหนู แกงลาวๆอีสานเฮานี่แหละค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ แกงเห็ดหูหนูค่ะ เปลี่ยนเห็ด กินเห็ดเฟี้ยงหลาย เห็ดออรินจิหลาย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเห็ดหูหนู บางคนเพิ่นก็บ่ชอบดอกเห็ดหูหนู แต่ว่าเฮากินได้เบิด สมัยเด็กก็บ่กินอีหลีละเห็ดหูหนู เพราะว่ามันเป็นลื่นๆเนาะ เพิ่งสิมากินเอาตอนโตนี่ ตอนมาอยู่กรุงเทพนี่ล่ะกิน แต่ก่อนก็บ่กิน แต่ก่อนไปเก็บเห็ดนี่เห็นเห็ดหูหนูนี่บ่เอาเลย เพราะว่าบ่มักกิน ทุกวันนี้เรากินได้แล้ว ปลาทับทิมนี่ สิเอาตั้งแต่ส่วนท้องมัน ส่วนท้องมันมาแกงค่ะ ปลาสองโต ก็สิมีเนื้อแน่ เพราะว่า เนื้อล้วนๆเอาไว้ถ้าผัดเนาะ เพราะว่าเอามากินจั่งซี้ก็กินบ่เบิดเนาะค่ะ ก็เลยต้องแยกแกงเอา แกงหลายก็กินบ่เบิด แกงพอกินเบิด นี่ เปรี้ยวยอดมะขามอ่อนนี่ละแซ่บ เข้ากับแกงเห็ด แกงเห็ดหูหนูใส่ปลา แกงแบบอีสานบ้านเฮาใส่ผักชี ใส่ผักชีไอ้แล้วก็ใบ ผักชีฝรั่งเนาะ หรือว่า ผักชีใบเลื่อยบางคนเขาเจ้าเอิ้น ใบมะขามต้องเอาใส่ให้มันเปรี้ยว ต้องใส่ลงพร้อมเลย แกงปลาแบบลาวๆนี่ เวลาใส่ยอดมะขามมันสิหอมเนาะ หอมยอดมะขามคือจั่งอยู่บ้านนอกเฮา รสชาติที่แตกต่างกับกับแกงไทยเลย ความแซ่บก็สิต่างกัน เพราะว่ากับข้าวบ้านเฮานี่มันบ่มันเนาะ กินแล้วมันก็บ่เลี่ยน คืออาหารไทย อาหารไทยส่วนมากมันสิเป็นมันเป็นผัดเป็นทอดเนาะ แกงจั่งซี้เขาเจ้าก็สิ กินบ่คือบ้านเฮาเนาะ มันก็เลยรสชาติแตกต่างกัน เห็นเห็นซีดๆจั่งซี้เผ็ดคือกันนะค่ะ เพราะว่าพริกมันเผ็ด เปื่อยแล้วปลาทับทิมเปื่อยเร็วเร็วเอาลงแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้ว ใส่ผักชี มื้อนี้งดเว้นผักอีตูหรือว่าใบกะเพราเนาะ มื้อนี้แกงแบบนี้ เห็ดหูหนู เสร็จแล้วแค่นี้ก็แซ่บแล้ว เสร็จแล้วอร่อยอร่อยแกงปลาทับทิม ปลาทับทิมใส่เห็ดหูหนูค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงเห็ดหูหนูออกมาก็สิประมาณนี้แซ่บๆนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กับช่องคนทุ่งกุลา เฮ็ดแต่อาหารเฮ็ดแต่กับข้าวนี่ล่ะค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ